สวัสดีครับ คุยลุยเดี่ยวนะครับ เรายังอยู่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ หลังจากการเดินทางเทปที่แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ที่เราพบเห็นในประเทศลาวนะครับ เพื่อนบ้านของเรา ที่หลวงพระบางนี่ก็ยังเป็นเมืองมรดกโลกใช่ไหมครับ เราก็ได้เห็นที่ต่างๆในเมืองมรดกโลก ประเด็นวันนี้นะครับคือเราพยายามมองหาอยู่ครับประเด็นว่า homeless หรือผู้ใช้ชีวิตที่สาธารณะที่ประเทศลาวนะ มีนะครับ แต่ว่าอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ ประเด็นก็คือพอมันเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แล้วก็มีชาวต่างประเทศนะครับนักท่องเที่ยว เข้ามาในประเทศนี้ ผู้คนก็ประกอบอาชีพกันหลากหลายนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ใจดีครับ โดยเฉพาะคนไทยนะครับ ก็ เราได้เห็นได้ภาพเยอะแยะนะครับ ที่ มีทั้ง ชัดๆบ้างไม่ชัดบ้าง แต่ว่าเหตุการณ์ต่างๆในในประเทศลาวนะครับ เป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับ คือ ประเทศลาวนะครับ เป็นประเทศที่ตอนนี้นะครับ รายได้ส่วนใหญ่ของประเทศอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือขายพลังงานครับ ขายพลังงานจากเขื่อน นะครับ ขายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จาก ให้กับเพื่อนบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย เวียดนาม กัมพูชานะครับ หรือแต่พม่าเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ประเทศที่เขาขายพลังงานเนี่ยเขาจะเป็นเศรษฐีทั้งนั้นนะครับ แล้วลาวน่าจะซอยเท้ารอประเทศไทยอยู่ครับว่าประเทศไทยจะเอายังไง ครับ เพราะว่าถ้าลาวสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เต็มประสิทธิภาพแล้วขายอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผมว่าไม่นานครับ ลาวจะเข้าสู่ประเทศที่เจริญนะครับ แล้วปัญหา ก็จะเพิ่มมากขึ้น เราคงต้องจับตาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราคงมาดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่างที่เรามาดูงานเที่ยวนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูว่าปัญหา homeless ในประเทศลาวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ แต่ผมว่าคือรัฐบาลดูแล
คือ ไม่ใช่ครอบครัวก็คือคือญาติพี่น้องนะเอามาดูแลกันเองเอ่อถ้าว่าครอบครัวของท่านเอามาดูแลกันเองนะอย่าให้ได้ออกไปอีกครั้ง
กลุ่มนี้
ทำเรื่องสิ่งไม่ดีบ้านเมืองสกปรก
อืม
ถ้ายังเห็นข้างหน้าเขาไม่ถามแล้ว
เขาก็เอาไปดูแลเขาก็ไปดูแลให้เลย
คือว่าท่านดูแลไม่ได้แล้ว เจ้าหน้าที่เอาไปดูแลให้
แล้วขอทานมีไหมประเทศลาว
ขอทานหมดหลวงพระบางนี้โอ้มันก็หายากนะ เรื่องเรื่องของการขอทานนะอยู่ที่เวียงจันทร์อาจจะมีแต่อยู่ในหลวงพระบางนี่จะไม่มี
ครับ
ถ้ามีประมาณหนึ่งคนผมบอกให้เลยว่าอย่างนี้
โอ้โฮ มีคนหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้กฎของการท่องเที่ยวนะ ห้ามมีคือห้ามแจกของให้แก่เด็ก
อืม
ห้ามแจกของให้แก่คนขอทาน
อืม
ห้ามแจกของแก่พระสงฆ์และเณรถ้าท่านจะแจกของให้เด็กผมจะพาไปหาครูผู้ใหญ่เป็นคนแจกให้ ถ้าท่านจะแจกของให้แก่พระสงฆ์และเณรผมจะพาไปหาเจ้าอาวาสเป็นคนแจกให้
อืม อืม
ถ้าท่านจะแจกของให้แก่คนขอทานชาวบ้านทั่วไปผมจะพาไปหาสภากาชาดที่เราเรียกกันว่าสภากาแดงเป็นคนแจกให้
อืม
ถ้าเราฝืนแจกไปเป็นการส่งเสริมให้มีคนขอทานอยู่ในลาว
อันนี้คือผิดกฎหมายคนให้
ผิดกฎหมาย
คนให้ผิดกฎหมาย
ไกด์จะต้องได้รับผิดชอบหมด
อืม
ทำไมไม่บอกลูกค้าเด็กนักเรียนนะไปโรงเรียนไม่ถึงโรงเรียนเพราะว่าไปขอจากนักท่องเที่ยว
อ่าฮะ
พอได้จากนักท่องเที่ยวแล้วไปโรงเรียนไม่ทันกลัวว่าครูจะโกรธครูจะด่าแล้วไม่ไปโรงเรียน
อืม
พอเลิกเรียนแล้วมันก็ไปบ้าน
อ่า
หลายวันมามันก็ไม่ได้สอบ ผู้เป็นพ่อแม่คิดว่าเด็กคนนี้ไปโรงเรียน
อืม ครับ
ผู้เป็นครูอาจารย์คิดว่าเด็กคนนี้เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
สุดท้ายตามนักท่องเที่ยว
อืม
อันนี้ก็คือผิด
อันนี้เพิ่ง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 มีกฎหมายหรือว่ามีมานานแล้ว
กฎหมายของการท่องเที่ยว มีมานานแล้วตั้งแต่เปิดการท่องเที่ยว
ตั้งแต่เป็นเป็นมรดกโลกหรือก่อน
ใช่ ก่อนหน้าก่อนหน้าเปิดการท่องเที่ยว
ก็คือแสดงว่ารัฐบาลมีวิสัยทัศน์พอสมควร
สองห้า ใช่
ของบ้านเรานี่มันนะวัดพระแก้วนะ
อะไรนะเพราะว่าการที่เราแจกของเนี่ย
ฮะ
บางครั้งนี่นะคนลาวนี่เขาจะไม่ไม่เอาจะเขาจะจะคิดว่าเรานี่นะเป็นคนที่ทำสิ่งไม่ดีให้แก่เด็ก บาง
อืม ครับตอนนี้ก็ ท่าเรือนะครับเรากำลังจะลงไปข้ามแม่น้ำ ไปดูฝั่งแม่น้ำโขงข้างล่างนี่แม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวเราตามไป ตอนนี้เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับจะขึ้นไปไหว้พระนะเขาเรียกกันถ้ำติ่งครับ ก็หินงอกหินย้อยครับถ้ำติ่งนะครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ มาดูวิวครับเรามาดูเป็นจุด เห็นวิวแม่น้ำอูนนะครับ มุมนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอันซีนครับน่าสนใจ นะครับหลังจากเราไหว้พระกันแล้วนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับคุยลุยเดี่ยวทริปสุดท้ายของหลวงพระบางเดี๋ยวลากันเป็นตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้วไปต่อกันที่เวียงจันทร์นะครับ